ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับอีกหนึ่งที่นะครับที่เรา มา set up dyno ให้กับลูกค้าเนาะแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานนะครับอยู่กับช่างฟิล์มชุมพรนะครับแต่ก็จะอยู่สูงอากาศดีนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะอยู่กับตัว140นะครับ ที่ประจำการที่นี่ นะครับก็เดี๋ยวให้ทางช่างฟิล์มนะครับแนะนำเนาะ ว่าที่นี่รับทำอะไรบ้างเนาะพอมี dyno แล้วรับจูนรับ set up แบบไหนยังไงนะครับเชิญนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมช่างฟอร์ดชุมพรนะครับ ก็ รับ Modify เครื่องยนต์จูน remap กล่องนะครับ ก็มีพวก CRF รถหลังถนนนะครับ เข้ามาจูน ใครสนใจก็เข้ามาสอบถาม หรือว่าทักทายเข้ามาสอบถามกันได้ครับ
ครับในส่วนที่นี่ก็คือก็รับจูนเนาะ
ครับ
ทั้ง remap จูนกล่องนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะ ใช้
ครับ
หรือเช่านะครับ dyno และพวกนี้ก็ได้หมดเนาะช่างฟอร์ดเนาะ
ได้หมดครับ ครับ
นะครับก็คือทำไมถึงต้องเลือกใช้ Dyno API มาไว้สำหรับในการ test ทดสอบหรือในการทำงานเกี่ยวกับการ test Dyno
ก็อันดับแรกก็ติดตามนะครับ ติดตาม
ครับ
มานานแล้วครับ ก็ดูมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
ว่าตอนก็ยังไม่พร้อม
แล้วก็ด้วยเวอร์ชันเนาะครับด้วยเวอร์ชันด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ก็มี ใช่ครับในเวอร์ชัน โอกาสมันเหมาะเจาะพอดีกับตัว 140
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
กับเงินในกระเป๋านะครับ กับความคุ้มค่าก็
ครับ
ไปกับเราได้พอเงินในกระเป๋าเราก็พอสมควรกับ140
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะเนาะเพราะว่าเราก็พยายามหาโจทย์ที่แบบอยู่ใน
เหมาะเจาะ
range ที่ลูกค้าได้ใช้งาน
ใช่ครับ
จริงๆได้ครบฟังก์ชันนะครับเพราะบางที160ด้วยราคาด้วยอะไรพวกนี้ครับแล้วเราก็อาจจะไม่ได้
ใช่ มันสูงกันไปนะรถ
test แบบที่มีแรงม้าเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าทีเนี้ยพอตัวถูกก็เฮ้ยพอมันไม่มี
ใช่ครับ เพราะ
load มันก็แบบ
มันน้อยใช่เพราะว่าอยู่ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดในลูกค้าฐานลูกค้าว่าจะใช้รถประมาณไหนซีซีประมาณไหนมันเหมาะและความคุ้มค่าของเรา
นิดนึงเนาะครับนิดนึง นะครับ ครับ ครับครับแล้วก็คือ
นะครับ
ด้วยความเหมาะเจาะก็เลยคือพอตัวเนี้ยมันมีทั้งที่เป็นปรับ load ได้เนาะอย่างเช่นเมื่อกี้ครับจากที่เราได้อธิบายเรื่อง
ใช่
load การ set up อะไรพวกเนี้ยทางฟอร์ดเองก็จะเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลาย
ใช่ครับ
เราก็จะช่วยให้เราได้ปรับจูนได้ง่ายขึ้นเนาะถูกไหมครับได้เปลี่ยนสถานะการจูนภาวะสภาวะการจูนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเวลาลงพื้นก็จะได้ใกล้เคียง
ใช่ครับ ใช่ครับ คือหลักๆก็ความปลอดภัยครับความปลอดภัยสำคัญที่สุด
ครับ ได้เลยใช่
ต่อคนอื่น
ใช่ใช่ใช่
ตัวเองแล้วก็สังคมนะ
ใช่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 ครับ
ใช่ เราก็ถึงเลือกใช้
ได้ครับก็คือติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ Facebook ครับชื่อฟยอดครับถ้า TikTok ก็ FMF ชุมพรครับ สาย CRF สายปลาทางฝุ่น รับทำหมดครับโอเค
ครับผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มันมีปัญหาอยู่ว่าเครื่องยนต์มีแรงม้าเท่านี้แหละ แต่เผอิญ Dyno อ่ะเราจูนบน dyno เนี่ยพยายามให้แรงม้ามันมาก แต่พอไปลงพื้นจริงอ่ะแรงม้ามันหาย พอเจ้าของรถไปขี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมี35ตัวทำไมสู้28ตัวไม่ได้ อย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราปรับโหลดจริงๆอ่ะ มันก็ได้28ตัวนั่นแหละ ก็ได้25ตัวนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าบน dyno เนี่ยเราใส่โหลดให้มันไม่ถูก dyno เลยคำนวณให้เราเป็นแบบนี้